ครับสวัสดีครับกำนันทัวร์ครับผมวันนี้เป็นวันที่สิบสอง กำลังจัดสถานที่เล่นสงกรานต์ครับ บรรยากาศครับ เพิ่งเห็นแล้วมื้อนี้ครับ หน้าร้านครับ มาครับผู้ใดอยากม่วนน้ำ มื้อวันที่สิบสามครับ เหมือนครับพอกันครับ วันที่สิบสามครับหนาลานหน้าทัวร์ครับผม เตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็กินข้าวแรงครับผม ครับแก้ม นะตำซั่วพี่น้อง นี่ครับ ตำซั่ว สดโกโก้ไว้พี่น้องมาดิ นะตีนไก่กันมาแล้วครับนี่ นี่ตำคั่วครับโอ้ตำหูตำซั่ว ลุย
อืม
สวัสดีครับ เอาผ่อนเอียงนี่
เขาเอิ้นอิหยังอันนั้นละหม่ำละเฮาปิ้งเฮาว่าดิบมันเป็นตะลือตะลือจังไดนี่
โอ้ นี่อะไร
เขาเจ้าอันนั้นบ่ปิดเฮือนบ่ กรอบไหมพี่เดียวเคี้ยวได้บ่
เพราะ คลุกกับเกลือไม่
<laughs> ฮะ
คลุกกับเกลือมัน
เกลือรสดีเป็นอะไรเค็มเหรอ
ไม่ ดู
รสดีกับซอสหอย
ครับ
อิ่ม
นะ หาได้ไหม
ร้อน
หัวเหรอ
อ่างน้ำใครนุ่นใครจะเล่นน้ำพรุ่งนี้ โนบอ
เรียนตอนนี้ด้วย
เล่นตอนนี้เลย
เอาให้จะนั่งทางนี้เลย
โอ้ my god
เออ
เล่นน้ำอยู่เหรอ
<laughs> มันจะลงเล่นอีก
น้ำ น้ำเย็นเหรอ
ตอนกลางคืนยิ่งเย็นกว่า
เมื่อกี้ตาเจี๊ยบว่า จะรับโปรแกรมไปขับรถไปเล่นตรงนี้ให้เขาสาดน้ำแล้ว เดี๋ยวนั้นมาเอาเบียร์พอดีอู้ย ต้องเลย ส่งไก่ออกมาให้ถอยเข้าไปเอาเบียร์วุ่นวายที่บ้าน
<laughs> ถึงไหมแจน
อ๋อไหนแก้วพี่แจนเอาไง
ไอ้
อันนั้นเกียวนั่นเองนั่นนี่
ไม่มี
นี่ดิแม่นอยู่บ่
ไม่ใช่
อืมอืม
อันนี้หรือเปล่าแก้วพี่แจน
เออนั่นแหละ
ก็ไม่กิน
อ่ะ
เอาโทรศัพท์นั่นเองมา ชิมดูดิอร่อยหรือเปล่ามันจะคลายเครื่องเด้อข้าวปุ้นมันยิ่งดูดไวอยู่
ไปเอาปลากระป๋องมากินก่อนนะ
นี่
เอาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว
ไม่เลี้ยวบอก
แมนมันไม่มีอะไรกินกับข้าวได้
เอายังไง
ไม่มันเป็นเหมือนกับแกม
ไม่เหมือนกับข้าวจริง
ใช่แล้ว
เออ ดูน้ำมา
โอ้พ่อก็ยังว่าโดนเติบเด้อ
นะ
คุณครู
ดูพวก
แกบอกว่านานแก แกอยู่บนดาดฟ้า
อืมลงมาเลย
ดูกุ้งอ่ะที่วนดัดไป
มันเย็น
อืมอยู่บ้าน จะทำดาดฟ้าไว้ตั้งนานนั่นแหละ
นั่งกินน้ำมาอีก
ทำไม
กินน้ำโคตีน
อยากเล่นเล่นนะ ยังไม่เยอะ
จะมาขอไปเอาถ้วยเนี่ย
ไปไหมลูก ช่วยไหมพี่เจน
นู่น
นี่มันแว่ห้องแอร์นี่ ข้างนอกนี่
ยังมาอะไรอันดิ
อืมนี่มัน
ตอนเลขออกหนูจะไปเล่น
อืมไม่ออก
อืม
เรียกว่าค่อยไปเล่น
เลขออกอะไร
โอ้ย
เลขอะไรออก
ล่าไว้
นี่
พี่เจี๊ยบก็นั่งดิ
อะไรนะลำมัน
มั่ม
ยังปิ้ง ว่ามันดิบมันเป็นตลืดยังไงก็ไม่รู้
มันต้องมงเนี่ยเหรอ
ครับ
<laughs>
อยากไปเล่น
เอาฮะเพลงมันเป็นยังบ่
โอ้โห
บ้าดังแห้งแท้
อยากไปเล่น
เออ
ตรงนี้ผมไม่ไหว
เออไปเล่นไป
มาแล้วบ่
อืมมา
มาอย่างแกมาจะมาเร็วจัง
ดำ
แล้วน่าจะกินอิ่มแล้ว แกมา
เขาได้อะไรกิน
ไข่ ไข่
พวกอะไรแหละ
ไม่ยินนะ
อืม
ไม่รู้ดิไม่เอาโค้กให้หน่อย อัน บอกว่า มาเมนะอีสั่นเมื่อยสั่นเมื่อยหลานสั่น แต่แล้วเอามากินเขาซื้อบ่ได้มาให้มาใส่แรงงาน
เออ
อิ่มแล้วสั่นกินเขาอิ่มหลาน
มันเก็บตัวมันจะกลับบ้านพรุ่งนี้
เอาแล้วว่ามาเล่นนี่บ่
ไปผมแล้ว
ฮะ
บ้าน
บ้าน
คุณบ้านแกไม่ใช่บอกพรุ่งนี้
อืม
อืม
บ้าน
เอาแกะไม่ได้เลยนะนี่แกะไหม
เอา
อันนี้นั่นแย่
ลงละลงละบาทนี่เอา
เดี๋ยวก่อน
เยอะ
กินเบียร์เด้อเบียร์มาแล้ว
ไม่ต้องบอกเขาจะบอกกับแม่
มันเป็นลมควันแบบหนังหุ้มนะไหมพี่
ไม่ไปเขาแก้วมาให้ตาเจียมหน่อย
เอาอย่างนี้
มีไหมล่ะแก้ว
มี
นี่นี่แก้วอะไรกัน
ล้างไว้เยอะ
แก้วเจนก็ได้อะเจนกินแก้วนั่นนี่อันนี้กินแก้วก็ได้
มามาเลย โอ้มา
แก้ว เอามานี่ใส่น้ำแข็งก่อน
เออ
นี่เด็กนี่เด็ก
มันรั่วไหม
ไม่รู้อ่ะ ต้องให้ข้างล่าง
นี่ไงช้อนพี่ กับพี่
มันเป็นสีขาวๆมัน
เปิดแม่ข้างใน
มันเผ็ดไหมน่ะ
เทให้แกหน่อย
มันคือเป็นขาว
อย่าเอาเข้าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ ติดเหลืองนะไม่ได้เงินนะ เอาพูดจริงๆนี่
ไม่ติดหรอกนะไม่ติด
ดีดมันไม่ได้ตังค์
น้ำเย็นมาก เหมือนอาบน้ำเลย
ๆอืม เคี้ยวได้หรือเปล่าวะมันคือเป็นตะแข็งแท้
หมอว่า
เอาไม่เหนียวหิวข้าวไปกิน
พี่น้ำจุ่มสิ
เอาขอให้ร้านเนี่ย
โอ้ยให้น้อย
มันจะอ้วน เอา
ร้อนร้อน
เห็นน้ำได้ข้างหลังผม
เล่นด้วยหน่อยได้ไหม
เย็นแล้วเนี่ยเย็นแล้วเนี่ยมันเย็นแล้วเนี่ย
ยังไม่เหลือมาได้
ยังเว้นคือกัน
มันจะเป็นลม
บอ มันเย็นได้ตอน แต่ตอนมันตากแดดได้ไหมมันจะเย็นเลยเปิดเปิดไปโดนห่อนได้แบบ เพราะน้ำมันอยู่ทั้งหมดนะ
น้ำค้างคืนอาจจะเย็น
อืม
ดำน้ำเป็น
ไปงานแต่ง เขาเอานั่นมาเสิร์ฟให้นะ เบียร์มาแล้วก็เอาข้าวมันไก่มาแล้วก็เอาก้อยมา ถ้าหมูกินข้าวมันไก่กับก้อยเลย มีสองอย่างแล้วข้าวมันไก่กับก้อยเลย เต็มโต๊ะ
ตอนนี้เนี่ยเขาชอบอวดของอ่ะก็เลย
มันจะเท่ากันเลยข้าวมันไก่กับก้อย
แต่หนูไม่ไปนะ
ก็อยากอะไรเนี่ย
เขาด่าพี่เอาเท้าออกมันจะดำ ลูกก็เปียก
อะไร
พี่เอาโทรศัพท์เข้ามาใกล้ทำไม
เออ
ตกน้ำเด้อ
จอมหัน อ่ะพวกเขาไปแล้วว่าตายเขาพุ่น
พี่เอาโทรศัพท์ออกไป
โอ้ไม่ได้เอาเข้ามา
ตกน้ำไม่เอาให้ขึ้นนะ
อืม
ไม่ใช่หรอ
ถ้าโทรศัพท์โดนน้ำไม่เอาขึ้นให้ก็อีกด้วย
อืม อืม
แล้วแต่ไม่ให้เงิน
รถก็เยอะเนาะ
แต่ซื้อของให้
เงิน
ไม่ค่อยเห็นคนขึ้นมาว่ะ ไม่ค่อยเห็นคนขึ้นมา
เขาก็ไม่ค่อยมากันเลย
ไม่เขาอาจจะถึงพรุ่งนี้ก็ได้
เนาะ ถ้าขึ้นมาต้อง บ้านแกต้องมีคนจอดซื้อเบียร์ซื้ออะไร
เศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีด้วย
มาก็เปลืองตังค์เนาะ คนก็เลยไม่ค่อยมากัน
ไม่ต้องมาหรอกลูก ใน TikTok
ขึ้นมาหนาว
มันต้องมีตะปูแอนโต๊ะไหม ไม่เล็กมือเดียวเลย
มันไม่รั่ว มันทำเรียบ
ถ้าถ้าอากาศเท่านี้นี่กลางวันคือจะดีเนาะ
ตอนนี้ก็เอานะ
แมนแบบเอ้าถ้าเล่นมันก็จะเย็นพอดีไง
นี่แล้ว นี่แล้ว นั่งกันซื้อกันห่อนได้ดิเต็มเนี่ย